สวัสดีครับ พบกับผมอ้วนนครอินทร์อีกแล้วนะครับ <coughs> เนื่องจากว่า ลัคนาราศีเมษนะครับ มีดาวประจำตัวคืออังคาร ได้ย้ายจากราศีเมษมาอยู่ภพกุมภะทำให้เจ้าชะตาขยันในการทำงาน ส่วนดาวพุธดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์มันดาวอาทิตย์ย้ายมาจากราศีกุมมาอยู่ภพมันที่ราศีมีนทำให้เป็นมหาอุจจวิราชนะครับ เพราะว่าทำให้อุจจวิราชแล้วยังมีผลกระทบต่อเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้ ส่วน ศุกร์นะครับศุกร์ย้ายศุกร์เป็นดาวที่ศุกร์ย้ายมาจากมีนเอ้ยมาจากกุมมามีนทำให้ศุกร์อ่ะ เกี่ยวข้องกับการเงินของลัคนาราศีเมษเงินก็จะไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่เงินถังแตกหรือเดือดร้อนเพราะเงินและเดือดร้อนเพราะคู่ครองคู่ครองจะพาเงินหมดเนื้อหมดตัว ส่วนอาทิตย์ที่ย้ายอยู่มาอยู่ภพวินาศตรงนี้ก็เท่ากับว่า เพื่อนก็จะนำความเดือดร้อนมาให้นะครับ ถ้าแล้วมีพฤหัสย้ายมาจากภพสุภาและเป็นเจ้าเรือนของภพ ไอวินาศ เท่ากับว่าพฤหัสเนี่ยมาช่วยเสริมนิดนึงคือทำให้มีโชคมีลาภเพราะว่าพฤหัสมาอยู่ภพลาภะซึ่งเป็นภพลาภของชาวลัคนาราศีเมษนะครับเพราะว่า ดาวพฤหัสมาจากภพสุภะภพสุภะก็คือความสำเร็จความรุ่งเรืองแต่พอดีว่าดาวพฤหัสนี้เป็นเจ้าของของเรือนวินาศด้วยก็อาจจะชื่อเสียอาจจะไม่เต็มที่อาจจะได้โชคลาภอะไรไม่เต็มที่อาจถูกรางวัลเล็กๆน้อยๆหรือว่าเฉียดไปเฉียดมานะครับถ้าจะเสี่ยงโชคในวันที่1 เมษายน 2564นะครับถ้าจะเสี่ยงโชค ดาวพฤหัสจะส่งผลให้เพียงแค่ ไม่ถึง 100% อาจจะวีหรือฉุดหรือจะเฉียดเฉียดเฉียดนะครับ อีกอย่างหนึ่งดาวจันทร์มันเป็นอย่างนี้หมายถึงว่าเป็นนิดนะครับไม่มีผลกระทบอะไรจะเสียเงินเพราะผู้หญิงชาวลัคนาราศีเมษที่ผู้ชายหรือชาวลัคนาราศีเมษจะเสียเงินเพราะผู้ชายรูปร่างผอมนะครับผอมขาวจะเสียเงินจากเขา อันนี้ ขอจบการสนทนาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ